สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้สาวก็เดินเดินอยู่นะคะ ก็มาเจอต้นกุหลาบค่ะ แล้วก็ลูกกุหลาบที่ลูกใหญ่มากเลยนะคะ สีก็สดแล้วก็สวยมากเลยค่ะ ปกติสาวก็จะเคยเก็บแต่ลูกกุหลาบป่านะคะ ที่สวนเก็บฟืนหรือแถวใกล้ๆบ้านนะคะ ตอนนี้ที่ยุโรปลูกกุหลาบป่าก็กำลังเยอะเลยนะคะ แต่ว่าที่สาวเห็นอยู่นี้เป็นกุหลาบที่เป็นกุหลาบธรรมดานะคะ ที่ลูกค่อนข้างใหญ่แล้วก็สีสวยสดมากเลยค่ะ สาวก็เลยอดใจไม่ไหวนะคะ ก็เลยเก็บเขามาส่วนหนึ่งค่ะ เขาก็ลูกใหญ่สีแดงสวยนะคะ สาวว่าจะเอามาสกัดเป็นน้ำมันโรสฮิปนะคะ น้ำมันลูกกุหลาบค่ะ แต่ว่าเป็นกุหลาบธรรมดานะคะ ไม่ใช่กุหลาบป่า ที่เยอรมันที่มีขายอยู่ตามห้างทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับคอสเมติกหรือความงามนะคะ ก็จะมาจากลูกกุหลาบป่านะคะ ก็มาลองดูว่าลูกกุหลาบอันนี้จะใช้ได้ผลดีเหมือนลูกกุหลาบป่าไหมนะคะ ก็ลองเก็บไปก่อนค่ะ สีเขาสวยแล้วก็สดมากค่ะ ก็เลยต้องเก็บนะคะ ถ้ากินได้เหมือนผลไม้ก็คงจะอร่อยนะคะเนี่ย <laughs> เพราะเขาสีแดงสดมากค่ะ แล้วก็ลูกใหญ่ คือกลีบกุหลาบเขาโรยไปแล้วนะคะ ก็จะเหลือแต่ลูกกุหลาบค่ะ ลูกกุหลาบก็จะเอามาสกัดเป็นน้ำมันนะคะ แล้วก็เป็นไว้สำหรับทาผิวหรือทำครีมนะคะ จะเป็นส่วนที่มีวิตามินเยอะมากนะคะ แล้วก็บำรุงผิวให้กระจ่างใสค่ะ สาวก็เดินๆแล้วก็เก็บๆไปนะคะ เขาก็มีหนามด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ไกลมือค่ะ สาวก็เก็บมานิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะเอามาสกัดเป็นน้ำมันโรสฮิปดูค่ะ ถึงจะไม่ใช่กุหลาบป่าแต่ก็เป็นลูกกุหลาบเหมือนกันนะคะ ก็ลองดูค่ะ ลูกใหญ่มากนะคะ อยู่ติดถนนค่ะ ก็อยู่ที่ park แห่งหนึ่งนะคะ ก็มีรถวิ่งผ่านไปมาแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่เยอะค่ะ ลูกใหญ่มากเห็นไหมคะ สาวก็ไม่ได้เตรียมของมาใส่นะคะ สาวก็เก็บๆแล้วก็ใส่ถุงเสื้อนะคะ พอดีใส่ชุดออกกำลังกายไปค่ะ ก็เก็บๆแล้วก็ใส่ถุงเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ ก็ได้เต็มถุงเสื้อข้างหนึ่งพอดีค่ะ นี่เห็นไหมสวยมาก ลูกใหญ่มากนะคะ สีสดด้วย ลูกใหญ่ๆนะคะ ถ้าเป็นโรสฮิปหรือลูกกุหลาบป่าที่สาวสกัดน้ำมันอันนั้นเขาจะเป็นเม็ดเล็กๆนะคะ เก็บได้เต็มกระเป๋าเสื้อพอดีนะคะ ก็กลับบ้านค่ะ แล้วค่อยมาติดตามตอนที่สกัดเป็นน้ำมันอีกทีนะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไงค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ